แล้วกลัวว่ามันจะเป็นไปไม่ได้
เพิ่มเนื้อให้นะ
ทำนี้
เป็นไปได้
รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหน
ไหนเราไม่เอาไหน
เพราะคิดแล้วผมเข้าไปอ่านคือตรงเนี้ยมันต้องแยกออกจากกันนะ
ไม่จริงมั้ง
มันต้องเพราะคิด
รู้ไหมกับเธอนะเราไม่กล้าคิด
ก็ลองคิด
เพราะคิดแล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
อ๋อเพราะคิดเดี๋ยวก็เว้นไว้ก่อน
เพราะคิดมันเนี่ยเห็นไหมเขาเขียนเว้นมาอยู่แล้วค่ะ
เพราะคิด แล้วมัน
เพราะคิด
เพราะคิดแล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
มันแล้วมันอยู่ตรงเนี้ยครับเพราะคิดแล้ว
คุณเขาบอกไหมว่าเหลือกี่นาที
อ๋อสแลชไว้
ใช่
เขา
แล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
หนึ่งนาที อ๋อหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งนาที
เพราะ
เออเขา
เพราะคิด
นาทีนาทีเร็วไปไหม
แล้วมันคงจะเป็นไปไม่
เขา
เร็วไป
ได้
เมื่อกี้เขามาบอกแล้วเหลือหนึ่งชั่วโมง
อ๋อหนึ่งชั่วโมง
ใช่ก็อีกเยอะเลย
เฮ้ยเยอะ
ไม่ได้ใช้ครับ เอาไปได้เลยครับ
เอาอย่าเอาดูคติไปนะคะดูคติไว้ไง
มันต้องไปเดี๋ยวมันติดด้วยกัน
เอาเหรอเอาได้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 
ติดไว้
รู้ไหมว่าใคร
เดี๋ยวคุณโลกเขาจะรวมธีมหรือเปล่า
รู้ไหมกับเธอนั้นเราไม่กล้าคิด
ฮะ อ๋อรวมใช่ไหมคะ
ก็ลองคิด
เพราะคิดแล้วมันคงจะเป็นไปไม่ได้
เป็นไปได
รู้อ้ยู่รู้อยู่ว่าเราไม่เอาไหน
ไม่จริงมั้ง
ไม่คิดว่าเราจะโชคดี
ลองมองก็รู้
ก็รู้
ลองมองก็เห็นว่าใครคนนั้นน่ะเป็นฉัน
ก็เห็น
ฉัน
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะ ก็ใครมันจะไปเข้าใจ
เข้าใจ
ไอเรามันคงไม่รู้หรอก
ดูดูมีหลอนจิตวิญญาณ
ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
อย่าลืมด้วยนะคะแม็ก รู้ใจ
ปะปะคุณรถเล็กหล่นละเดี๋ยวเราค่อยไป
ฮะ
คุณรถให้ไปร้องให้ดู
รวมแล้วเหรอครับ
รวม
อ๋อ
ลองให้ดู
เย่
ลองให้ดูคืออะไรอะเอางี้ก่อน
เอ็มทำไปเลยนะฮู้เย่เย่
คืออะไร จำเนื้อไม่ได้เลยผม
ไม่ได้เดี๋ยวผิดคีย์ทำไม่แม่น
เอ้ ยทำไปเลยผิดก็ไม่เป็นไร
อ๋อรวมรวมทุกคนเลยเหรอ
เชื่อดิรวมหมดเลย
รวมรวมไม่เท่าไหร่ผมจำเนื้อไม่ได้ผม
เชื่อดิรวมไปเลย
รวมไม่เท่าไหร่ผิดคีย์เนี่ยสิ
ไม่เป็นไรดูดูเนื้อก็ได้เพราะว่าคุณโลกเขารู้อยู่ว่าพวกเราเราเพิ่งได้ฟังเมื่อวานนี้เอง
ร้องไปเลยฮู้ฮู้เย่เย่ฮ่าฮ่า
เย้
อ่ะแม็กอย่าลืมท่อนรับแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวจะได้ให้คุณโรช่วยคิด
วันนี้แม็กช่วยถือกันนะ
เพราะว่าตอนไปดูไปตอนที่ไปสวีเดนรู้สึกว่าจะเอาอันนี้กลับมาทำกันเพราะแบบเฮ้ยสนุก
ว่าอันนี้ ไฟมันไม่หยุดนะ
แล้วที่นู่นเขาจะไม่ร้องกับแบบ backing track นะ accom อย่างเดียวคือเปียโนแล้ว
แล้ว
ล้อล้อกันเป็นโน
ก็เอาคือเอาเอา
มีไฟก็คือมีแบบ
นักร้องมาทำเป็นเครื่องดนตรีกันหมด
ไม่มีไฟเราจะได้รู้ไงว่ามันแบตมันไม่หมด
ร้องฮูฮูฮาฮาแล้วก็เอาเครื่องดนตรีมาช่วยกันเล่นเอง
ต้องต้องชาร์จไว้เหมือนกันมาแม็กใส่นี่เลย
แม็กกี้
ครับผม
รวมที่ไหนอ่ะ
รวมห้องเมื่อกี้ค่ะห้อง voice
นะท่อนนั้นก็เป็น รู้ไหมกับเธอนะเราไม่กล้าคิดไม่กล้าคิด เออ
รู้มา
รู้ไหมแล้วโอ๊ยอะไรเนี่ยชอบคุณจะชอบเอาเลยเอาเลย
รู้มาเอาไหมเอาไหม
หิวอ่ะ
ขนมจีบซาลาเปาไหมคะ
ขนมจีนดีกว่า
น้ำจิ้มไหมคะ
ไม่ต้องใกล้เนาะไปแบบง่ายๆยังไงนะอุ๊ย ชอบ
เอาเลือกได้เลยค่ะ รู้ไหมว่าใครแอบคิดถึง
เดี๋ยวกินกล้วยคนละครึ่งไหม คนละครึ่งนะ
รู้ไหมว่าใครที่เป็นห่วง ว่าใครที่คอยห่วง รู้ไหม
แต่เดี๋ยว
ว่าใคร
เขามีมีดไหมอ่ะ ตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวมีดตัดให้
คุณคุยคนละลูก นี่ก่อนเลย ม้วน ม้วนแล้ว
ไม่มีนะ
ไม่มีคิดไม่ออกคิดไม่ออก
คะเมื่อกี้ที่หนูร้อง
ความเหงา
ช่วยคิดรับเลยดิแบบรับอะ
สาว
นี่คือร้องประสานอยู่อะ
ฉันไม่พูดฉันจะรู้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่อยากได้ feel อยากได้ feel ไม่ไม่ไม่บอกไปหลายรอบแล้วนะทำไมไม่รู้อีกอะเข้าใจปะ เออ
พี่ร้องพี่ร้อง
ยาก
ขอคิดก่อนวันนี้
เวลาเหลือเฟือผม
ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ ความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบ
ไม่ใช่เก็บมาจากห้องนู้น ไม่เก็บมาจากห้องนู้น ได้เข้าห้องอีซี่ป่ะ
ฉันบอกนี่ไง
ครูผมยาวแล้วอะ พี่เอพี่เอถามถึงว่า
เออ
เออ เดิม
ตอนแรกมันเข้ากันหมดที่แหวนเห็นนะ
เออแต่มันนี่คือครูตั้งใจไว้ยาว
เชี่ย
ครูก้อยแล้วไงคะ เรียก เรียกบ่อยๆอย่างเงี้ยแหละค่ะครูก้อยบอกแล้ว
มานี่ มานี่
จริง
นี่ก็คือยาวแล้วป่ะเมื่อก่อนตัวเองไม่ไว้
ยากปะ
โอ้โหดับไปแล้ว
ต้อง
ครูครับผมร้องเพี้ยนครับผม
ดับไป
ผมไม่ได้ยินเลยเลย
ยากเฉย
ไม่ยากหรอก
มันสูงไง
นี่จะใส่ความผู้หญิงมาก
ใช่ไหนไหนคำไหน ใช่
ดีเลยครูครับ
คุณโอเคปะ
ไม่ต้องแค่ที่หู
คนดัดจริตนั่นจะ
สะเทือนว่า
ที่หูเต้นระบำ
นางมันร้ายก็มา
นอน
สาวได้มาพบกันในคืนเล่าลาคนเหงาย่อมเข้าใจคนเหงามาสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
ชอบนะจริงๆต้องสมจริง
ชิววะเนี่ย
อะไรนะคะ
ไม่ชิว
ทำไมอ่ะ
ลองตัวล่าง
ทำไมไม่
ความรัก
ไม่เคยเจอครูก้อย
รู้ไหมว่าใครแอบคิดถึง
นี่ก็ไม่ทราบเป็นใครนะ
รู้ไหมว่าใครคอยห่วง
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม
ฟังเป็นตาลาบาว
ตาลาบาวครับตาลาบาว
เดี๋ยวไปดูเจเดี๋ยวไปดูเจ
เดี๋ยวก็โดนอีกร้องเหมือนพี่แอดเดี๋ยวก็โดนอีก
ร้องเพลงของใครของเจนั่นนี่
ต้องร้องให้เป็นพี่คิว
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม
เออ
ไอ้ไข่นุ้ยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบเพลงตาลาบาว
ที่รู้คงไม่มีนะ
ได้แฟนเป็นเด็กเลวสายเดียวแต่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกไล่
คงไม่มีคงไม่จริงคงไม่มีนะ
จะอดตายเปล่าๆแล้วคาราบาวอยากจะโมเดิร์นด็อก คนจนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุรา
อันนี้แบบยัง
สัญญา
ทำนองหน่อย
ฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าเก้าล้าน
อ่าโอเค
แล้วพี่น้ำกับพี่แบบน้ำพี่น้ำกับพี่เมย์ร้องอ่ะเออไม่อยากจะคิดว่า
เอาทองไปตั้งใจกัน
เฮ้ยหนูว่ามันต้องเพราะมากโทรศัพท์เข้าใจว่าโทรศัพท์พี่น้ำทุกทีเลยค่ะ
ขอเพลง
ไอปอนปอนไอปอน
ที่เขาถามพี่แม็กเมื่อเช้าอ่ะว่าเอาน้ำไหมแล้วเขาเตะเก้าอี้อ่ะเขาว่าตอนนี้มันต้องช้ำอ่ะคือตอนนี้เจ็บมากอ่ะเดี๋ยวมันเปิดไม่ได้ติด
จำไม่ได้เลย
บอกข้าวเหนียวมะม่วงยาวมามันบอกงี้
อือฮึพี่เมย์เสียบได้ไหมหรือไม่แล้วก็ไมโครโฟนไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้ครับผม
หืม
ของผมไม่เป็นใช่ครับผมก็ว่ามันสายดีกว่า
ไม่อะไรก็ได้แล้วแต่เพราะวันนี้ไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้นก็แค่ร้องให้ไอ้นั่น
อันแรกไม่อันแรกลบสองครับเพลงแรกลบสองครับเพลงเพลงนั้นครับแล้วเพลงอันนี้ลบหนึ่งมีครับ
ลบหมดเลยลบหมดอะพี่ว่า
ใช่ครับ
ลบลบลบหนึ่ง
ลบสองด้วยเหรอ
เขาลบมาให้แล้วยังไม่แม่นเลย
จำเนื้อไม่ได้
อ่ะใครร้องก่อนดีจักรจันทร์กับใครเพลงอะไรเพลงอะไรนะฮะไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเอางี้ก่อนอ่ะใครที่เพลงของตัวเองเพลงหลักเพลงที่พร้อมแล้วบ้างยกมือเลยนักเรียนยังไงก็ได้ร้องทุกคนอยู่แล้วแหละใครนะครับเพลงอะไรนะ
เออ Endless Love ไง
Endless Love ไปมาเร็ว
ขนาดนี้ไม่รู้ก็เครียดครับผม
ออจริง อ่ะไปไปร้องพี่ร้องพี่
Endless Love นะ
โอ้ยหนูเครียดมาก
เป็น คีย์ A flat นะครับ ลดจาก
ใครเลือกเพลงนี้หนูมีปัญหากับคนเลือกเพลงนี้
ใช่ครูกำลังนั่น ครูไม่รู้อยากจะครูอยากจะได้ยินอะไรนิดๆหน่อยๆนั่นเองแหละไม่ได้ไม่ได้ นิดเดียวนั่นเองนะคนละคนละไม่กี่ท่อนนั่นเองไม่ได้ทั้งเพลง
ลบสอง
ไม่ได้ไม่ได้นั่นไม่ได้ทั้งเพลง backing track หรืออะไรครับ backing track นะ
backing track เลยเหรอคะ
เอาเลยไปกลัวจะได้รู้มันจะล่มตรงไหนมันจะได้รู้ไง ไม่มีการกลัว ไปยืนตรงนู้น นี่ ไปยืนตรงนู้น
อยู่ตรงนู้นด้วยอยู่ตรง
นักเรียน นักเรียน